โอเค แล้วก็มาอย่างนี้
เป็นแบบเนี่ย master แล้วอันนี้เล่นทั้งซีนเลยใช่ป่ะเสร็จปั๊บนะ มันก็จะเป็น close up ที่พลอย
อ่ะฮะ
ใช่ไหม
ครับนี่อยู่
close up เฉพาะที่พลอยที่จิกจิกจิกอย่างงี้ฮะ
ครับผม
ใช่ก็อย่างงี้ยานา เนื้อมามันต้องมันต้องแทบจะแบบว่า ทำไมต้องโกหกด้วย ใช่ใช่มันต้องมันต้องแทบจะแบบเลย ทำไมต้องโกหกด้วย แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันพอบอก I don't know what to tell him อยู่ก็ต้องสวนคราวนี้ต้องหันไปสวนเลยบอกว่า
ก็บอกความจริง
ก็บอกความจริงไปดิฉันไม่ได้ชอบท่านฉันไม่ได้ชื่นชมคำสอนท่านไม่ได้ชื่นชมท่าน บอกความจริงไปดิ
โอเค
โอเค มันแค่มันเกือบจะต้องสวนสวนของพลอยนะ โอเค
Take สอง มาครับ
ก็บอกความจริงไปดิ ว่าฉันไม่ได้ชอบท่าน ไม่ได้ชื่นชมคำสั่งสอนของท่าน
น้อยก็หนึ่ง
บอกความจริงไปดิ
น้อยก็ด้วย หัวใจ บริสุทธิ์ วันคืนเปลี่ยน หมุนไปอย่างน่าสนใจ ฉันเพียงให้ หัวใจแสนบริสุทธิ์
V. V. You know about it will look for me if you don't come, right?
I thought you were gonna lay that.
อีกที เอาเว้ย ไปละ
ฮะ
นางนางโดนใจนาง เป็นซีนที่ยากที่สุดในชีวิตที่ทำมาเลย เฮีย
ซีนนี้ทำอะไรคะ
ตัดเล็บตีน มันยากเหลือเกิน เพราะมันต้องใช้อารมณ์เยอะมาก เข้าใจไหมจีอุน
ไม่เธออย่าทำแบบนั้นนะ
ทำไมล่ะ
วันนี้เหนื่อยไหมครับ
ลุ้นลุ้นเยี่ยวเหนียวอะค่ะ คุณพูดไม่ได้ เอาใหม่ค่ะ
วันนี้เหนื่อยไหมครับพี่พลอย
ดูหน้าสิคะ ไม่เหนื่อยเลย ผู้กำกับขออีกที
ละพลอย
อย่าเรียกกู
น้องพลอย
นะคะ
ละพลอย แล้วก็ลองดูดิพอว่าไอ้ที่พูดประโยคยาวๆไอ้ที่บอกว่า ไอ้ที่บอกว่า ไม่ได้บอกไปดิความจริงไม่ได้ไม่ได้ชื่นชม ลองดูดิว่า ไม่ต้องหันไปมองเขามันจะเป็นไง
ท่าทางยังไม่พอใจ แต่หัวเราะว่ะ จับแว่นไว้ สรุปเอาเทคที่เก้า <laughs> ว่านางคงงงเองนะ ตกลงเทคไหนมันดีกันแน่วะ ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่าน
โอเค television ไหมอ๋อ
Television แล้ว
สวยงามมากจ้ะ
สวยงาม
ไม่ work หรออันหลังอ่ะเป็นไอเดียที่ไม่ดีของเราเอง
ผ่านแล้วนางบอกสวยงาม
อะไรนะ
พี่ต้อมบอกสวยงามแปลว่าผ่านแล้ว
สวยงาม แถวบ้านเรียกพอทนอ่ะ
โอเค พอทนโอเค รับได้ ดีใจมาก
ที่จ้องมองมานานต้องการน้องมาเคียงใจ
เก็บถ้อยคำคืนไปอย่าไว้ไฟนะพ่อคุณ
อย่าโกรธเลยการดาเมตตานึกว่าการุณ
ไม่อยากทำใจบุญวันทุกคุณใช้มนต์มายา จากบทเรียนนานนมผู้ชายทุกคนหลอกชมนารีมีมากนักหนา มากด้วยเลมายาซ้ำยังเล่นมนต์คาถาหาทางทำลาย